โอ้ งามแล้วเบิ่ง
กำลังเกิด
เอาฮากมันขึ้นมาให้เขาเบิ่งนะ เด้ ได้แล้วสำหรับเขาซอยแบบนั้นแหละ งามได้น่ะ หงายมันด้วยน่ะ
เป็นน้ำแข็งอยู่เลย
เออ มันถืกสโนว์
เออ ถืกหิมะ พี่น้อง เกิดอยู่ในกอหญ้า ต้นบาน
จะมาเอานี่เนี่ย
มัน ปลาขาวก็ช่วย ของแท้บ่
ของแท้ ของแท้นี่
พุ่น ได้
เออ โอ้ บักงามเลยเห็นบ่ ดึงขึ้นมาพุ่นน่ะ เก็บกลางคืนพวกเจ้าเพิ่น
ก้านกบก้านเขียด
ใช่ นี่
เห็นบ่
ในกอหญ้าให้เรา
เด้ ได้หลายเติบ
โอ้ เห็ดคิงเด้อนี่พี่น้อง เจอแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง นี่ เด้พี่น้อง เกิดในกอหญ้า เฮาบ่เบิ่งเพิ่นก็บ่เห็นได้นี่ นี่เด้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เบิ่งสิ
เห็ดหยัง
เห็ดปวกอันเมกานี่
เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดู
เกิดอยู่หญ้าพวกเจ้า คันบ่เห็นได้ คันต้นเพิ่นจูม เฮาก็บ่เห็นเพิ่นแล้วเนาะ
บ่เห็น
เห็นเพิ่นตอนบานพุ่นแหล้วนะ เห็นบ่
เอารถ ฝนก็ตก สโนว์เลย หิมะเลย
มันถืกสโนว์เลย มันบาง มันอันเย็นบ่ทันวะ แข็งบ่
ให้เขาเบิ่ง ดอกงามๆนะ เห็นบ่ เห็ดปวก
เห็ดปวก เอาไหม จุ่มนี่ บานพวกเจ้า
จุ่มหน่อย เอาไหม
กำลังเกิดใหม่มา คนหลายพุ่นเนาะ
เออ เห็นบ่ ตัดขึ้นมาให้เขาเบิ่ง โอ้ งามแล้วเบิ่ง
กำลังเกิด
เอาฮากมันขึ้นมาให้เขาเบิ่งข้าง เออ ปิ้นดู บ่เปื้อปิ้นมาเด้ กำลังเกิดแล้วพอดีงามแล้ว เฒ่านี่บ่ได้ ซอยตีนมันออก ซอยตีนมันออกหน่อยหนึ่งแม่ ทางลุ่ม ให้มันเกิดอีก เออ ข้างนี่ เออ ปลาซอยหลายแท้ เด้ ได้แล้วสำหรับเขาซอยแบบนั้นแหละ เบิ่งนี่ โอ้ ในถุงอีกพุ่นน่ะหลาย เอาตัวนั้นมาให้เขาเบิ่งดู มันเป็นเงา หั่นนะ ตัวเงางามจัง
ตัวนี้
เออ
เบิ่ง เบิ่งถืกฝน
งามได้น่ะ หงายมันด้วยน่ะ
เป็นน้ำแข็งอยู่เลย
เออ มันถืกสโนว์ เออ ถืกหิมะนี่
เป็นแข็งแข็ง
เออ ใส่ ใส่
เด้ มีอยู่บ่ ย่างหาแถวนี้อีกอยู่
เออ เอา ใครบ่เห็นฮะ ฮู้เห็ด
เออ เดี๋ยวปีหน้าเนาะ
เออ หม่องใดมีมันจึงมีใด หม่องใดบ่มีบ่ได้มีมันได้
เบิ่งพี่น้อง เกิดอยู่ในกอหญ้า
เออ ต้นบาน จะมาเอานี่เนี่ย เอาเขาเบิ่งนี่
โอ้โห
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ป่าหยังนี่
ป่าเห็ดปวกนี่
นี่เบิ่งแหน่ บอกเขาป่าเห็ดปวก
ป่าเห็ดปวกเกิดอยู่ในหญ้า
เออ เออ
มาซอกหายามมันบานเฮาจะหัวมันมีเห็ด
เอา ฝนสิตกใส่เฮาเลย โอ้ ดอกนี่ ตัดแล้วบ่เขา ดอกนี่ นี่ แสงขึ้นมาพี่น้อง
ปลาขาวก็ช่วย
โอ้ งามขนาดเลยน่ะ
เห็นบ่
นึ่งนี่บักแซ่บนั่นน่ะ ตัดบ่ เอา ตัด เออ ตัดแล้วนี่ ใส่ไข่เขาเบิ่งนี่ เห็นบ่
ของแท้บ่
ของแท้ ของแท้นี่ ตัดให้พี่น้องเบิ่ง
ปีหน้าข้อยสิมาเอาให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนจุ่มๆ ข้อยฮู้ป่าแล้วบัดนี้
เอาขึ้นมาใส่ถุง สโนว์สิตก หิมะสิตก
คันบ่มาเลาะก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดอยู่ป่าใด
เอา ไผสิบอกเจ้า
บ่มีไผบอกเฮาเด้ เฮามาเลาะเอาเองเด้
หาเห็ดมันเป็นจังซี่แหละ เอาขึ้นมา
ยังขาวยังงาม เมือก็สิล้างมือไว้
ถิ่มเหยียบลงให้มันเปื่อย เอาขึ้นมาตัวนั้นอยู่ใน เอาขึ้นมานึ่งเลยนี่ นึ่งจ้ำแจ่ว โอ้ย บักแซ่บๆ แล้วนี่ เห็นแล้ว
มันเอาละ
ยามนี้มาหาเห็ดปวกแล้วยามนี้ ดึงขึ้นมาพุ้น โอ้ หวานขนาดนั้น เออ งามเลยนะ เอาขึ้นมาโลด ให้พี่น้องเบิ่งได้ไหม เอาขึ้นมาก็ซ่า
ขาขาด
คือบ่ตัดโลด เออ วางลง จั่งมาตัดมันนี่ ตัดเห็ดปวกกันยามนี่ นี่ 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 อ่ะ ตัดให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายยูทูบ เอาตัวนี้แน่ เออ ตัดแล้วมาครับผม นี่
เด้ เห็นบ่
ทางหัวมันเหลืองงาม มันถืกฝนนี่ สามันดำเด้ ดำหลายคือนะ เขาบ่มักนะ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เออ ตัดนี่นะ ซ่าๆ นี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ นี่ ใส่ถุงสิเต็มเลย จะได้เอาถุงไม้มาจากถุงบ่
โอ้ สามบ่มีปัญหา
เออ มาเก็บหลิ้นเด้อ เอาไว้
มาเช็คเบิ่งซื่อๆ เนาะ ว่ามันสิมีอยู่ไส
เออ ก็มีแท้ จื่อหม่องมันเด้อบัด บ่เอาของมาหมายไว้ เอาขนมมาหมายไว้ เดี๋ยวดอกนะขึ้นโลด ตัดไปเบิดโลด คันปาไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็เน่านะ ฝนตกซะมันหลาย มันเละ ตัดไว้หลายเขาละบ่เห็นนำเจ้า
เบิดแล้วบ่นี่
ยังบ่ฮู้แล้ว เลาะเบิ่งอีก ฮะ เอาใส่ถุงไหม เอาถุงพี่น้องเบิ่ง
เบิดแล้วพี่น้อง แล้วเทื่อเฮาก็สิแนมบ่เห็นคือกัน
เออ บ่เห็นนั่น ได้หลายเติบเลย ใส่ นี่ เด็ดจริง
อันนี้ปก
เบิ่งไอ้ป่าบอกเขาเลย
ได้ป่า
ไป หาไปเบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง
เอา อันนั้นก็แม่นนะ เฮาก็เกิดแม่น
ก็แม่น เออ
แม่นบ่
โอ้ ก็แม่นแล้วบ่เนี่ย เป็นจุ่มอยู่นี่นี่
แม่น
เออ เอาตัวนี้ก่อน มันยังบ่ทันบานนี่ เอาขึ้นมา
บ่แม่น คนละเห็ดเฮ้ย
ฮะ
บ่แม่น คนละเห็ด
โอ้ คนละเห็ด มาเบิ่งตัวนี้ดู
บ่แม่นบ่แม่น
คนละเห็ด
บ่แม่น คนละเห็ด คนละเห็ด นั่นดิ
เออ คนละเห็ด บ่เอามันละ คนละเห็ด เห็ดผีเบื่อบ่ เขาบ่เอา
เออ เห็ดผีเบื่อมันคล้ายๆ
หาเห็ดปวกเลยเห็ดผีเบื่อ บอกเขาไหม
เบิ่งตีนหาเห็ดปวกได้เห็ดผีเบื่อ
เอาของแท้มาให้เขาเบิ่งหน่อย ของแท้
เห็ดปวกมันจัง
เดี๋ยว ก้านใหญ่ เดี๋ยวหยุด เนาะ อันนี้จังแม่นของแท้บ่
มันก้านใหญ่จังของแท้
เห็ดปวก
ก้านน้อยๆ บ่แม่นเด้อพี่น้อง
ไป หาต่อ เอาแม่ เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งมันบานแล้วจังพากันมาเห็น
เอาที่แล้วนะบ่ฮู้เด้
ที่แล้วมาเนาะ บ่เห็น เออ บ่เห็น หน้าที่มันมีนะ
ก็มีแหละ เฮาบ่ได้เบิ่งมัน
โอ้ย
สิแล้วนี่จุ่มงามเลยนะ
พวกเจ้าสำหัวพวกพี่น้อง
เอาขึ้นมา ง่ายขึ้นมา
ป้า มันขาดดีนะ
เออ ง่ายขึ้นมาแต่ลุ่มพุ้น
ป้า พี่น้อง มันป้า ขึ้นมา พุ้น ได้
เออ โอ้ บักงามๆ เลยเห็นบ่ พุ้น ดึงขึ้นมาพุ้นน่ะ ป้า ยังกินแซ่บอยู่นะนี่
ป้าโถ
เอาเมือปั่นนั่นปลาสีกินเลย นี่ เอาออกมาเบิดเลย ง่าย
มันออกยากเนาะ
โอ้ ยากแล้ว ดึงออกมาเลย เนี่ย จุ่มเดียวได้บอกเขานี่
จุ่มเดียวนะคะ คอนไม้
เออ นี่ นี่ เอาตัวนี้ขึ้นมานำ ดึงขึ้นมาเบิดเลย เอาถุงยางใหม่เอาเด้อล่ะ
อยู่หั่นละ
เออ เอานี่ เอาแม่นี่ เงานี่ เอานี่ เงานี่ขึ้นแน่ ให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่นี่ เอาใส่ถุงยางใหม่มาตัดตีนมันนะ เด้ นี่จังว่าเห็ดปวก เขาบอก ตัดไหม ตัดโลด เออ เด้ เก็บเอาดอกมันเป็นหนึ่ง มันก็แซ่บนะ บ่ต้องซอยมันดอก ตัดโลดนะ ไป เอาถุงยางมาใส่แม่ มันสิไปเอาถุงยางให้ ตัดกองกันเลย ใส่ถุงยาง นี่ยังแม่นเห็ดปวก นึ่งในบักแซ่บๆ นะ จ้ำแจ่วส้ม บอกเขาแม่
นึ่งจ้ำแจ่วส้ม แล้วก็เฮ็ดอันแกง เฮ็ดแจ่วก็ได้
หวายใส่กับอันหน่อไม้กับหมากอึ แซ่บบ่แซ่บ โอ้ งามนะ
นี่
ตัดกองแล้วไปเอาถุงยางมาใส่ ปีกายนี่ข้อยเว้านะ มันมีนะ อยู่หม่องนี้ เฮาบ่จื่อหม่องมัน ปีหน้าเฮาจื่อหม่องมันแล้ว จื่อเอามาหา นาทีที่แล้วนี่เฮาเอาก็ได้
เฮ็ดแล้วมาน่ะ ที่ได้จูมงามปานนั้น
เฮา
ต้นปล่อยให้มันบาง
คืออยู่หม่องละเฮาฮู้เด้ หม่องอันนั้นเฮาฮู้ต้นไม้มันว่า แต่มันบ่ออกสิ เบื้องนั้นเนาะ
ไปเอาถุงมาใส่
แกงหม้อเป็นหม้อหนึ่ง จักเด้อ ถุงเจ้าอยู่ไส ไปเอาไป
เก็บใส่ถุงเลยนะ
หมู่เดียว
หมู่เดียว
จุ่มเดียว แกงแต่หม้อ
จุ่มเดียวแกงได้หม้อหนึ่ง
เห็ดอเมริกาต่างได้บอกเขา
ต่างบ้านเฮา บ้านเฮาบ่ได้เกิดเป็นขวยแบบนี้ได้ เกิดเป็นดอกในบ้านเฮา ดอกเดียวมันบ่
เออ
เห็ดอิหยังคือกันเนาะ เป็นดอกเบิด อันนี้ละ โอ้ หมู่หนึ่งหั่นจักเท่าใดดอก เป็นขวยบักใหญ่
เห็ดเฮาบ่กิน มันบ่
เห็ดเฮาบ่กินก็บ่ขวย มีแต่จักสนิท
เอาโลด เอาเมือปันภาษีแน่ แล้วเฮาก็บ่ได้มาอีก อาทิตย์หน้าเฮาก็แล้ว ปีหน้า ปีหน้าเฮาเด้อบัดนี้ เฮียนฮู้หม่องมันไว้ ไป ไปต่อนี่ ไป ได้ถุงละ
ได้หลายโตเด้ ถุงนี้แล้วเฮาก็ได้ขวยเดียวหนึ่ง
เมาเทเลดี นี่มาเอาตัวนี้อยู่ มันมอดแล้ว นี่ นี่ เอาตัวนี้ นี่ โอ้ ง่ายขึ้นมา ง่าย ง่ายขึ้นมา งาม เอามาใส่ทางขวางนี่ดิ เห็ดปวก <laughs> เก็บเห็ดปวกจนค่ำ
โอ้ย อันนี้ก็ไฟซ้ายก็คือรูดหัวเถอะวะ คือเลิงเถอะ โอ้ ตาย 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 ตาย
เอาขึ้นมา สิหัดเข้าให้
โอ้ ตาย ไฟซ้าย
บ่เบิดแล้วพุ้น อยู่ในพุ้น พุ้น พุ้น นี่ เอาตัวนี้ก่อนนี่ ดอกมันงามนะ เอาไหม ค่ำเลย ใส่ไฟซ้ายได้พวกเจ้า
เอาเยี่ยงเอาได้การเฮ็ด
คันเฮามอดไฟซ้ายเฮาก็สิเห็นหุ่งอยู่เด้
เห็นบ่ งามๆ กำลังจุ่มแบบนี้งาม
คันมอดไฟซ้ายจะนี่สิเห็นหุ่งอยู่
เห็นบ่
เออ เห็นได้นี่
เออ
งามแจ้งนี่
นี่ เอาเมือเบิดนี่ละ
ได้แล้ว ได้แล้ว นี่
ไปย่างตัวอื่นด้วย
แจ้งเอา
นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย น้ำ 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 เฮ้ย
เอาขึ้นมานี่ มันแจ้งดีขนาดถ่าย
น้ำอะไรนี่ เห็นบ่
เออ ตัด นี่ นี่ ให้เขาไปมาใส่ถุง ใส่ ไขถุงมา ไข ไข
เด้ เดี๋ยวลาเติบ โอ้ โอ้ ตาย
เออ ไปใส่มา มา ใส่สินี่หรอก ใส่
เด้ เดี๋ยวลาเติบ
นี่ ไป มา มาสิ
นี่มาเอาพี่
มา มาสิ
มาที่บ้านดิ นี่ บ้านก็
เก็บกลางคืนพวกเจ้าเพิ่น มืดบ่
กลางคืนมืดเลย ตึ๊ดตึ๊ด การกบการเขียดเห็ด
เอามาครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่
เห็นบ่
เออ ทิ้งแห้งเด้ ใส่ทั้ง เออ ใส่ทั้งตั้ง ตัดมาใส่มันถืกนะ นี่ เอาถุงไขออกมา ใส่ถุง นี่ เกือบเต็มถุงเลย ยก
โอ้ เด้
ใส่
เด้ บ่เป็นไร
นี่ ไขมันเห็นไหมเนี่ย เห็ด เออ นี่ ไป
ไม่ได้ยังบ่เบิดเลย เด้
เอาไว้ เอาไหม นี่ นี่เงา นี่
เอาเปิดไฟให้แม่เฮ้ย
นี่ บ่เปิดแล้ว กล้องมันสิถ่ายบ่ได้ ในกอหญ้าให้เรา นี่ยก ให้เขาเบิ่งยกขึ้นมา เออ หรือว่าสิเอาใส่ถุงมาตัดที่บ้านนะ
บ่แล้ว ตัดลงแล้ว
ตัดลงนี่
ให้มันเกิดอีก
ให้มันเกิดอีกนะ ไปตัดแล้ว เอามา เดี๋ยว
เบิดแล้วบ่
ยังแล้ว
ย่างเบิ่งนะ ย่างเบิ่งเผื่อเจอตัวจุ่ม
เก็บให้กลางคืน ไป